ทำไมอ่ะ
สงสัยทุกเทปอะ
เออ
คนเรานี่แปลกนะ คือเมื่อกี้ยังยืนแบบเครียดๆพอดนตรีมาเอ้ยหน้าตามา มันมันเป็นอย่างนี้แหละพี่ชีวิตคนเราแค่นี้แหละมันก็เท่านี้ทำงานเหนื่อยอยู่แล้วเรารู้คือคนเราอะข้างในบางทีมันเครียดเงี้ย
Show must go on เขาเป็นมืออาชีพไง เออ
มันก็ต้องพูดอะไรสิ่งที่มันตลกโปกฮาอะไรออกมาเมื่อกี้เขามากระซิบผมเนี่ยใช่ธงชัยประสงค์สันติไหม
ครับ ไม่ใช่นี่พี่ธงธง
อ่าไม่ใช่คือคือคือเขาไม่อยากเครียดไงแต่ยังไงก็ต้องเครียด
อ่า
เอาผมก็ทำหน้าใหม่นะ
อ๊อฟพงษ์พัฒน์ทำหน้าใหม่ไหม อันนี้ไข่มุกนี่ไข่ ไข่ น่ารักนะ
อืม
นะเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
เออ ไม่เครียดอะไรเขาเครียดอะไรอยากรู้พี่หม่ำเขาเครียดอะไร
ไม่มีใครเครียดหรอกครับเพราะรายการเราสนุกสนานอยู่แล้ว
ใช่ขนาดเราทำงานมาเรายังไม่มีเงินเก็บเลยเรายังไม่เครียดเลยถูกไหม
นะ
ไม่ต้องเก็บเงินฮะทำงานก็ใช้ไป
แค่ไม่ แค่ไม่คุยกับเมียก็ไม่ต้องเครียดอะไรมากมายเนี่ยก็แค่เมียไปต่างจังหวัดก็ก็ไม่เครียดอะไรมากมายไอ้นู่นเมียหนีมันมีธรรมดา
เออ
เออนู่น สงสารมัน
เออ
ในใจของ
ไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้ก็ดูแลกันแล้วไงน้องหง
เออ
ยิ้มแย้มแจ่มใสไป
น้องเฮอสบาย
อย่าไปเครียดคนเราไม่รู้วันพรุ่งนี้หรอก
อย่าไปเครียดมาก เออ
อืม
เฮ้ย
งง เดี๋ยวเสียงสูงน่ากลัวจังเลย
เออเท่ง นี่ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่เนี่ยเออไอเด็กคนนี้
ไม่เหมือนเคยพูดนะเนี่ย
สังเกตดูนี่แก้วจะมีสีด้านล่างที่บอกว่าชักไวครับชักแก้วจะมีสีอยู่ข้างล่างสมมตินี้เป็นสีแดงนะฮะ
ครับ ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้สีแดงขึ้นมาข้างบนหมายความว่าเวลาจับปุ๊บดึงให้เร็วเลยเอาจากข้างบนลงมาข้างล่างนี่ไปเรื่อยๆ
เออ
ทีละใบ เออ ไม่ห้ามฮะพิธีกรเขาไม่ติดหลอกเขา
เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อไปดีกว่า ไม่ต้องมีพวกพวกพี่สามคนหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหงา
เออ
เหงาเหงา
เก่งขึ้นเยอะนะ
ไป <laughs> ซ้อมมาซ้อมมา
แล้วเล่นเล่นเล่นทะลึ่งตึงตังเล่นล้อเลียนล้อเลียนพวกเราด้วย ไม่คุณอยู่ในไม่คุณอยู่ในวงการบันเทิง
ให้อยู่กันได้นานๆเถอะ
แน่ เฮ้ย เอาเสียงเอาเสียงด้วย โอ้จำได้หมดเลยว่ะ
แม่
นึกว่าไอ้
อ่ะนี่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 
แม่มีเล่นเสียงด้วย
โอ้ย พอแล้ว เดี๋ยวไม่ให้นะ
โอ้ย
อดเลย
อ่ะใช่
เนาะ
ครับผม อ่ะเราดึงไปเรื่อยๆแบบนี้ทีมไหนทำได้เร็วที่สุดเห็นไหมสีข้างล่างเมื่อกี้ขึ้นมาอยู่ข้างบน
พอเสร็จปุ๊บ เป็นสีแดงขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว
แต่ว่าต้องทีละหนึ่งใบ
ทีละหนึ่งใบ
ถ้ามันโอ้มันไวอะไปสองใบก็ก็ไม่เห็นมั้งเนี่ยฮะ
ก็แล้วแต่ไม่รู้ก็ช่วยกันดูอ่ะ
ต้องช่วยดูจับผิดเขา
พี่จะโกงไหมล่ะ
ผมไม่ได้โกง
ใครอ่ะแล้วใครจะโกง
โถของน้องซีไม่น่ามาถาม
โอ้โห
อ่ะ
มาใหม่อีกแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ย
นี่เอาจริงจังนะ
เอ้า
ไม่ไม่โกงนะ
เออเอาจริงจังนะ
ครับผม
โอเคไหม
ได้ได้ได้
พี่หวังว่าหนูจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ใครโกงพี่จับตีนะ
เฮ้ยเร็วๆเอ้ยน้องจี เออไอ้นี่เห็นรูปร่างนี้ไม่ได้จริง
ไอ้นี่แพ้นักร้องไอ้นี่
อยู่คนเดียวไปเลย ไม่ต้องมีพวกพี่หรอก
อยู่ด้วยกันก่อน
เออ พักหลังนี่ชงเองเล่นเองแล้ว
อยู่ด้วยกันก่อนสิ
โถ่เอ้ย
อยู่ด้วยกันก่อน ไม่น่าใจร้อนเลย อ่ะมาพร้อมไหมฮะ